สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การร่วมสำรวจเรื่องราวทางจิตใจที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็อาจจะท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเรากัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องอุทธัจจะครับ
ค่ะ หรือที่แปลว่าความฟุ้งซ่าน
ใช่ครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่ความฟุ้งซ่านธรรมดาธรรมดาที่เราเอ่อเจอกันทั่วไปนะครับ คือจากแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยชี้ว่านี่เป็นสภาวะที่ละเอียดอ่อนมากๆเลย
ค่ะ จัดเป็นหนึ่งในเครื่องพันธนาการจิตใจที่เรียกว่าสังโยชน์ในทางพุทธศาสนานะคะ
ครับผมเป็นข้อที่ เก้า จาก สิบ ข้อ ซึ่งอยู่ในระดับสูงเลยทีเดียว แสดงว่ามีความลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ใช่ค่ะ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คืออุทธัจจะในระดับนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ความคิดวุ่นวายเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวหรือแบบความกังวลต่างๆนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่ละเอียดมากขนาดที่ว่าผู้ปฏิบัติธรรมที่เอ่อก้าวหน้าไปมากแล้ว จิตใจสงบมากแล้ว ก็ยังต้องเผชิญกับมันอยู่
อืม
กันวันนี้ก็คือพยายามทำความเข้าใจว่าอุทธัจจะที่ว่าละเอียดเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงทำไมถึงจัดเป็นกิเลสที่ละได้ยาก แล้วก็แนวทางปฏิบัติเพื่อก้าวข้ามสภาวะนี้ตามหลักธรรมเป็นยังไงคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มคลี่คลายเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เพื่อให้เข้าใจตรงกัน อาจจะต้องปูพื้นเรื่องสังโยชน์สักนิดนึงนะครับ คำนี้หมายถึงเครื่องผูกมัด สิบ อย่าง ที่ทำให้เรายังเอ่อเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์
ค่ะ
แบ่งเป็นกลุ่มกิเลสอย่างหยาบ ห้า ข้อแรก เรียกว่าสังโยชน์เบื้องต่ำ แล้วก็กลุ่มที่ละเอียดขึ้นอีก ห้า ข้อหลัง อันนี้เรียกว่าสังโยชน์เบื้องสูง
ภาพรวมเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ สังโยชน์เบื้องต่ำห้าข้อแรก ก็เหมือนโซ่ตรวนเส้นใหญ่ ๆ ที่เราพอจะมองเห็นแล้วก็จัดการได้ก่อน อย่างเช่น ความเห็นผิดพื้นฐานว่ามีตัวตนที่เที่ยงแท้หรือสักกายทิฏฐินะคะ
ครับ
ความลังเลสงสัยในหนทางปฏิบัติ หรือการยึดติดในข้อปฏิบัติแบบไม่เข้าใจแก่นแท้ แล้วก็รวมถึงกิเลสที่ชัดๆเลย อย่างความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือกามราคะ
อ่าฮะ
และความขุ่นเคือง ไม่พอใจหรือปฏิฆะนะคะ สิ่งเหล่านี้ผู้ที่ปฏิบัติในระดับต้นๆ จนถึงระดับกลาง ก็จะค่อยๆ ละออกไปได้ตามลำดับขั้นของการบรรลุธรรม
เข้าใจครับ ทีนี้พอมาถึงอุทธัจจะที่เรากำลังโฟกัสกันวันนี้ มันถูกจัดอยู่ในกลุ่มหลังคือสังโยชน์เบื้องสูงข้อที่ เก้า
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่า ผู้ที่ต้องมาจัดการกับอุทธัจจะระดับนี้ คือผู้ที่ละสังโยชน์ห้าข้อแรกที่เป็นตัวหยาบๆได้หมดแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งความพอใจในกามหรือกามราคะ
ค่ะ
กับความขุ่นเคืองใจหรือปฏิฆะซึ่งสองตัวนี้แหละครับ ที่เป็นสาเหตุหลักๆ เลยของความฟุ้งซ่านแบบที่คนทั่วไปรู้จักกันดี
จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ ที่ต้องแยกแยะให้ชัดเจน คือความฟุ้งซ่านที่เราประสบกันในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ใจลอยไปเรื่องที่อยากได้ หรือว่าใจคิดถึงเรื่องที่ทำให้โกรธ กังวลเรื่องอนาคต หรือครุ่นคิดถึงอดีต
ครับ
พวกนี้เป็นอาการของสิ่งที่เรียกว่า อุทธัจจะกุกุจจะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มนิวรณ์ห้า
อ๋อ
นิวรณ์ห้า
ค่ะ หรือเครื่องกั้นความสงบของจิตในเบื้องต้น เป็นอุปสรรคต่อการทำสมาธินะคะ
นิวรณ์ห้าเนี่ยที่ที่เป็นเหมือนอุปสรรคพื้นฐานของการทำสมาธิใช่ไหมครับ มีเรื่องความพอใจในกาม ความคิดร้าย ความหดหู่ซึ่งซึม ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็ความลังเลสงสัย
ใช่ค่ะ
ความฟุ้งซ่านในกลุ่มนี้ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของความคิดที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แบบเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ความฟุ้งซ่านระดับนิวรณ์เนี่ย เป็นความคิดที่วิ่งพล่าน ปรุงแต่งไปในเรื่องราวต่างๆ ทำให้จิตไม่สามารถตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ ผู้ที่ฝึกฝนการทำสมาธิ พัฒนากำลังของจิตให้สงบแน่วแน่มากขึ้น จนเข้าสู่ระดับที่เรียกว่าฌาน
ฌาน
ค่ะ ซึ่งคือสภาวะที่จิตสงบนิ่งตั้งมั่นเป็นพิเศษ จะสามารถข่มหรือระงับนิวรณ์เหล่านี้ไว้ได้ชั่วคราว
อ๋อ แค่ชั่วคราว
ใช่ค่ะ เหมือนเราเอาหินไปทับหญ้าไว้นะคะหญ้ายังอยู่แต่แสดงอาการไม่ได้
เข้าใจครับ เหมือนกดเอาไว้ พลังของฌานที่ได้จากการข่มนิวรณ์ไว้นี่เอง ที่พระอริยบุคคลท่านใช้เป็นฐานในการเจาะลึกลงไป เพื่อใช้ปัญญาพิจารณาจนตัดสังโยชน์เบื้องต่ำห้าข้อแรกออกไปได้
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อตัดกามราคะกับปฏิฆะได้แล้ว ความฟุ้งซ่านที่เกิดจากความอยากได้หรือความไม่พอใจแบบหยาบๆมันก็หายไปด้วยทำให้จิตสงบขึ้นไปอีกระดับหนึ่งกลายเป็นพระอนาคามีครับ
ถูกต้องเลยค่ะ พระอนาคามีคือท่านผู้ที่ไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกที่เกี่ยวข้องกับกามคุณอีกแล้ว จิตของท่านสงบ มั่นคง ไม่ถูกรบกวนด้วยความฟุ้งซ่านที่เกิดจากกามหรือความพยาบาทแบบเดิมๆอีกต่อไป
ฟังดูดีมากเลยครับ
แต่คำถามที่น่าสนใจมากๆก็คือ ในเมื่อจิตสงบถึงระดับนั้นแล้วทำไมอุทธัจจะถึงยังไม่หมดไปล่ะคะ
นั่นสิครับ
ทำไมมันถึงยังถูกจัดเป็นสังโยชน์เบื้องสูงข้อรองสุดท้ายคือข้อเก้า มันคือความฟุ้งซ่านแบบไหนกันแน่
นั่นสิครับ ฟังดูเหมือนจะขัดขัดกันอยู่ในทีเหมือนกัน จิตที่สงบละเอียดระดับนั้น น่าจะนิ่งสนิทเหมือนน้ำในตุ่มที่ไม่มีลมพัดแล้ว แต่กลับยังมีความฟุ้งซ่านหลงเหลืออยู่ มันเป็นลักษณะยังไงครับ ความฟุ้งซ่านที่ละเอียดขนาดนั้น
นี่คือความซับซ้อนแล้วก็ความประณีตของสภาวะจิตในระดับสูงเลยค่ะ อุทธัจจะที่เป็นสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยไม่ใช่ความคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งเป็นเรื่องราวแบบที่เราคุ้นเคยกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
แต่มันคือความไม่สงบที่ละเอียดมากๆของจิต หรืออาจจะเรียกว่าการแกว่งไกวที่แผ่วเบามากๆ ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในภูมิธรรมที่ประณีตอย่างยิ่ง
ความไม่สงบละเอียดอ่อน การแกว่งไกวแผ่วเบา เออพอลึกภาพตามแล้วมันเหมือนกับว่า แม้จะไม่มีความคิดเป็นเรื่องเป็นราว แต่ก็ยังมีความรู้สึกไม่นิ่งสนิทอยู่ลึกๆหรือเปล่าครับ แบบมันยังไม่เรียบสนิทจริง
ใกล้เคียงมากค่ะ อาจจะเพียงความรู้สึกไม่ลงตัวนิดๆ หรือการสั่นสะเทือนภายในที่ละเอียดมากๆ แม้จะอยู่ในสมาธิระดับสูงที่แน่วแน่แล้วก็ตาม
ๆ อือฮึ
มันอาจจะแวบเข้ามาแล้วหายไปอย่างรวดเร็ว ละเอียดจนแทบจะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเลยค่ะ ถ้าไม่มีสติแล้วก็ปัญญาที่คมชัดจริง ๆ คอยสังเกตก็อาจจะไม่รู้สึกตัวหรือไม่เห็นมันเลยด้วยซ้ำ
โอ้ มีอุปมาหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่เราดูมา ผมว่าช่วยให้เห็นภาพได้ดีขึ้น เขาเปรียบเทียบจิตใจเหมือนภาชนะใส่น้ำ
ค่ะ อุปมาเรื่องน้ำ
ใช่ครับ จิตของคนทั่วไปก็เหมือนน้ำในคลองที่มันขุ่นมัว แถมยังมีคลื่นลมพัดแรงตลอด ทำให้มองไม่เห็นอะไรที่ก้นคลองเลย เพราะมันทั้งขุ่นทั้งกระเพื่อม
อุปมานั้นชัดเจนดีค่ะ แต่พอปฏิบัติธรรมจนละนิวรณ์ได้ จิตเข้าสู่ความสงบระดับฌาน แล้วก็ละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าข้อแรกได้แล้ว จิตของพระอนาคามีจะเปรียบเหมือนน้ำในภาชนะที่ตกตะกอนจนใสแจ๋วเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็นิ่งสนิท ไม่มีคลื่นลมมารบกวน พอใสแล้วก็นิ่งมากๆเข้า ทีนี้ก็จะเริ่มมองทะลุลงไปเห็นสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ก้นภาชนะได้ชัดเจนขึ้น
อ๋อ
สิ่งที่นอนเนื่องอยู่ก้นบึ้งของจิตนี่แหละค่ะ ที่เรียกว่าอนุสัย หรือกิเลสละเอียดที่ซ่อนตัวอยู่ ซึ่งอุทธัจจะในฐานะสังโยชน์เบื้องสูง ก็เป็นหนึ่งในตะกอนละเอียดเหล่านั้นนะคะ
ภาพเปรียบเทียบนี้ช่วยได้มากเลยครับ พอน้ำนิ่งใสก็เลยเห็นตะกอนอเนียดที่ก้นบึ้ง แต่คำถามสำคัญต่อมาก็คือ ในเมื่อเห็นตะกอนนั้นแล้วทำไมการจะตักหรือหยิบตะกอนละเอียดที่ชื่ออุทธัจจะนี้ออกไป มันถึงยังทำได้ยากนักทำไมมันยังเป็นสังโยชน์ที่ต้องรอละในลำดับท้ายๆเลยล่ะครับ
อันนะคะ คือมานะสังโยชน์ข้อ แปด
มานะ
และอวิชชาสังโยชน์ข้อ สิบ ค่ะ สองตัวนี้เปรียบเหมือนเป็นเสาค้ำยัน หรือว่าเป็นรากฐานที่ทำให้อุทธัจจะยังคงดำรงอยู่ได้
มานะคือความถือตัวความสำคัญมั่นหมายในตัวเองใช่ไหมครับ แต่ในระดับพระอนาคามีผมนึกว่าท่านน่าจะละความยึดถือตัวตนแบบหยาบๆไปได้มากแล้วนี่นะ มานะในระดับนี้มันเป็นแบบไหนครับ
เป็นมานะที่ละเอียดที่สุดเลยค่ะไม่ใช่การถือตัวว่าฉันเก่งกว่าดีกว่าหรือด้อยกว่าคนอื่นแบบโลกโลกนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่เป็นความรู้สึกยึดมั่นลึกๆว่ามีเราเป็นผู้รู้ ผู้ปฏิบัติ ผู้สงบ หรือเรากำลังมีสภาวะนี้อยู่
อืม
แม้จะเหลือเพียงความรู้สึกเบาบางมากๆ แต่การดำรงอยู่ของความรู้สึกว่ามีอัตตา หรือตัวตนในระดับที่ละเอียดที่สุดนี้แหละค่ะ คือมานะสังโยชน์มันเป็นเหมือนเงาจางๆของตัวตนที่ยังทอดทาบอยู่
เข้าใจแล้วครับ มันไม่ใช่การเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่เป็นความยึดมั่นในความเป็นเราที่ยังหลงเหลืออยู่นั่นเอง แม้จะแทบมองไม่เห็น แล้วอวิชชาล่ะครับ ตัวสุดท้ายเลยข้อที่ สิบ นี่คือต้นตอใหญ่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อวิชชาคือความไม่รู้แจ้งในความจริงอันสูงสุด หรืออริยสัจสี่อย่างสมบูรณ์แบบ แม้ปัญญาของพระอนาคามีจะเฉียบคมมากแล้ว แต่ก็ยังหลงเหลือเชื้อของอวิชชาอยู่
ยังมีเหลืออยู่
ค่ะ เปรียบได้กับความมืดมิดที่ยังไม่สว่างเต็มที่ หรือเหมือนมีฝ้าบางๆ เคลือบปัญญาอยู่ ทำให้ยังไม่สามารถเห็นแจ้งความจริงที่ว่าสรรพสิ่งทั้งปวง ทั้งรูปธรรมนามธรรม ทั้งภายนอกภายในที่เรียกรวมๆว่า สังขารนะคะ
ครับ สังขารคือสิ่งปรุงแต่ง
ใช่ค่ะ ล้วนเป็นอนัตตา คือไม่มีตัวตนที่แท้จริง เป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเท่านั้น ท่านยังเห็นความจริงนี้ไม่ทะลุปรุโปร่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ๋อ พอจะเห็นภาพความเชื่อมโยงแล้วครับ หมายความว่า ตราบใดที่ยังมีความยึดมั่นในความเป็นเราอย่างละเอียด หรือมานะเนี่ย แล้วก็ยังมีความไม่รู้แจ้งในความจริงสูงสุดอันเป็นรากฐาน คืออวิชชาหลงเหลืออยู่
ค่ะ
ปัญญาที่ใช้ในการพิจารณาสภาวะธรรมต่างๆ แม้จะคมกล้าแค่ไหน ก็ยังไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องพอที่จะตัดอุทธัจจะที่ละเอียดอ่อนนี้ให้ขาดสะบั้นลงไปได้
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับว่า ถ้าแว่นตายังมัวมัวๆอยู่เล็กน้อย เพราะฝ้า อวิชชา หรือยังติดสีบางๆ เพราะมานะ ก็ย่อมมองเห็นเส้นใยที่ละเอียดมากๆ ได้ไม่ชัดเจนแจ่มแจ้ง
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ เพราะการจะเห็นสภาวะอุทธัจจะที่ละเอียดอ่อนนั้น ตามความเป็นจริง ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา หรือเป็นอนัตตา ได้อย่างเด็ดขาดนั้นจำเป็นต้องอาศัยปัญญาที่สมบูรณ์ บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากอวิชชาและมานะโดยสิ้นเชิงเสียก่อน
ครับ
เมื่อปัญญายังไม่สมบูรณ์ การเห็นการเข้าใจ มันจึงยังไม่ทะลุทะลวงถึงที่สุดนะคะ
และทีนี้วิธีการปฏิบัติเพื่อจะละอุทธัจจะที่แท้จริง หรือการตักตะกอนที่ละเอียดนี้ออกไป มันต้องทำยังไงครับ ในเมื่อการพยายามจะไปจ้องจับผิด หรือไปกดข่มความฟุ้งซ่านโดยตรง มันดูเหมือนจะไม่ใช่คำตอบ
หลักการสำคัญที่แหล่งข้อมูลชี้ไว้ชัดเจนเลยนะคะ คือการละอุทธัจจะเนี่ยไม่ใช่การพุ่งเป้าไปที่ตัวความฟุ้งซ่านแล้วพยายามจะหยุดหรือดับมันโดยตรง
อือหือ
แต่เป็นการทำลายรากฐานที่ทำให้มันเกิดขึ้นและดำรงอยู่ได้ ซึ่งรากฐานนั้นก็คือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนที่เกิดจากมานะและอวิชชานั่นเองค่ะ
ทำลายรากฐาน หมายความว่าเป้าหมายหลักคือการจัดการกับมานะและอวิชชา โดยใช้อุทธัจจะจะเป็นเหมือนเอ่อตัวบ่งชี้หรือเป็นสนามฝึกฝนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการเจริญวิปัสสนา หรือการใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นความจริง จนเกิดความรู้แจ้งอย่างชัดเจนว่าสรรพสิ่งทั้งปวง ทั้งรูปธรรม นามธรรม
ครับ
รวมถึงสภาวะอุทธัจจะที่ละเอียดอ่อนนั้นด้วย ล้วนไม่มีเจ้าของที่แท้จริง เป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไป เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หรืออนิจจัง
อนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่ค่ะ ไม่สามารถคงสภาพเดิมได้ ทุกขัง และไม่มีแก่นสารตัวตนที่แท้จริงให้ยึดถือ อนัตตา นี่คือการเห็นตามกฎไตรลักษณ์นั่นเองค่ะ
กระบวนการในทางปฏิบัติเป็นยังไงครับ สมมุติว่าเมื่ออุทธัจจะที่ละเอียดนั้น ปรากฏขึ้นในจิตที่สงบของพระอนาคามีแล้ว ท่านจะรับมือกับมันยังไง
ท่านไม่ได้มองว่า โอ๊ย เรากำลังฟุ้งซ่านอีกแล้ว หรือเราต้องกำจัดความรู้สึกนี้ให้ได้นะคะ
ครับ
แต่ท่านจะเปลี่ยนมุมมองโดยสิ้นเชิงเลย คือใช้สติ ระลึกรู้ถึงการปรากฏของสภาวะนั้น แล้วก็ใช้ปัญญาที่ฝึกฝนมาอย่างดี เข้าไปกำหนดรู้หรือพิจารณาสภาวะอุทธัจจะที่กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้าอย่างต่อเนื่อง เห็นมันเป็นเพียงนามธรรมชนิดหนึ่ง เป็นแค่อาการของจิตที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วก็ดับไป ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราค่ะ
หมายความว่าแทนที่จะพยายามผลักไส หรือไปกดข่มมันท่านกลับใช้มันเป็นอารมณ์ หรือวัตถุในการเจริญปัญญา
ใช่ค่ะ
โดยการเฝ้าดู เฝ้ารู้ความเป็นไปของมัน ด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่เข้าไปแทรกแซง แค่สังเกตว่า อ๋อ มันไม่ใช่ตัวเรา
ใช่ค่ะ แต่เป็นการเฝ้าดูด้วยปัญญาที่คมกล้าขึ้นเรื่อยๆ ผ่านการปฏิบัติวิปัสสนาอย่างต่อเนื่อง การพิจารณาซ้ำๆย้ำๆลงไปที่สภาวะธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสงบหรือความฟุ้งซ่านละเอียดก็ตาม มันจะค่อยๆ ขัดเกลาปัญญาให้เฉียบคมยิ่งๆขึ้นไป จนกระทั่งปัญญาแก่กล้าเต็มที่ ถึงจุดที่เรียกว่าอรหัตมรรคเกิดขึ้นในจิต
อรหัตตมรรคคือมรรคจิตหรือปัญญาขั้นสูงสุดที่เกิดขึ้นในขณะจิตเดียว แล้วก็ทำให้บรรลุความเป็นพระอรหันต์ซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดของการปฏิบัติใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ในขณะจิตที่อรหัตมรรคเกิดขึ้นนั้น ปัญญาจะสมบูรณ์เต็มเปี่ยม มีพลังมหาศาล สามารถทะลุทะลวงทำลายกิเลสที่เป็นรากเหง้าฝังลึกได้ทั้งหมด นั่นก็คืออวิชชา
ครับ ตัวใหญ่สุด
ในขณะจิตนั่นเองค่ะ
แล้วพออวิชชาซึ่งเป็นราก แล้วก็มานะซึ่งเป็นเหมือนลำต้นที่ค้ำจุน ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ อุทธัจจะที่เป็นเหมือนกิ่งก้านหรือใบก็
อุทธัจจะก็ดับไปด้วยโดยอัตโนมัติในขณะจิตเดียวกันนั้นเลยค่ะ เพราะเมื่อความเห็นผิดที่เป็นรากฐานคืออวิชชา และความยึดมั่นในตัวตน หรือเจ้าของสภาวธรรม คือมานะ ถูกทำลายลงไปแล้ว
ครับ
ความฟุ้งซ่านละเอียดหรืออุทธัจจะ มันก็ไม่มีที่ให้เกาะเกี่ยว ไม่มีผู้ฟุ้งซ่านหรือเจ้าของความฟุ้งซ่านให้มันอาศัยเกิดได้อีกต่อไป
อ๋อ
มันจึงถูกละไปพร้อมๆกันกับอวิชชาและมานะในชั่วขณะจิตที่บรรลุอรหัตผลนั่นเองค่ะ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ มันไม่ใช่การที่เราต้องไปไล่ตัดกิ่งก้านหรืออุทธัจจะทีละกิ่ง แต่เป็นการขุดทำลายรากแก้วคืออวิชชา แล้วก็โค่นลำต้นคือมานะลงไป
ใช่ค่ะ
พอรากกับลำต้นถูกทำลาย กิ่งก้านใบไม้ทั้งหมดก็เหี่ยวเฉาตายไปเอง พร้อมๆกันทันที นี่คือหัวใจสำคัญจริงๆนะครับเนี่ย
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ และไม่ใช่แค่อุทธัจจะเท่านั้นนะคะ สังโยชน์เบื้องสูงที่เหลือทั้งหมด ซึ่งก็ได้แก่รูปราคะ คือความติดใจในความสุขจากรูปฌาน
ครับ
อรูปราคะ ความติดใจในความสุขจากอรูปฌาน แล้วก็มานะ อุทธัจจะ และอวิชชา ทั้ง ห้า ข้อนี้จะถูกละไปพร้อมกันทั้งหมดในขณะจิตที่อรหัตตมรรคเกิดขึ้น
พร้อมกันหมดเลย
ใช่ค่ะ เพราะทั้งหมดล้วนมีรากเหง้าเดียวกันคืออวิชชาและความยึดมั่นในตัวตนนั่นเอง เหมือนเราดึงรากใหญ่ขึ้นมา รากฝอยเล็กๆ มันก็ติดขึ้นมาด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งและก็ส่งพลังมากครับ ฟังแล้วทำให้เห็นภาพรวมของเส้นทางการปฏิบัติ ที่ต้องอาศัยทั้งความสงบ คือสมาธิ และก็ปัญญาคือวิปัสสนาควบคู่กันไปจริงๆ
ค่ะ
ทีนี้สำหรับผู้ฟังที่อาจจะยังเอ่อไม่ได้ปฏิบัติไปถึงระดับสูงขนาดนั้น การทำความเข้าใจเรื่องอุทธัจจะที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ มันพอจะให้ข้อคิด หรือแนวทางที่เป็นประโยชน์ในการรับมือกับความฟุ้งซ่านในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างครับ
อืม อย่างน้อยที่สุดนะคะ การเข้าใจเรื่องนี้ ช่วยให้เราตระหนักว่าความฟุ้งซ่านไม่ว่าจะหยาบหรือละเอียด มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนหรือตัวชี้วัดที่บอกเราว่า จิตของเรายังไม่ได้เห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้ง
ครับ
ยังมีความยึดมั่นถือมั่นบางอย่างซ่อนอยู่ภายใน มันกระตุ้นให้เราเห็นว่ายังจำเป็นต้องเดินทางต่อบนเส้นทางของการฝึกฝนและพัฒนาจิตใจนะคะ
และแนวทางที่ถูกต้องในการรับมือกับมัน ก็ไม่ใช่การพยายาม สู้รบ หรือกดข่มความคิดฟุ้งซ่านที่เราไม่ชอบ แต่คือการเปลี่ยนมุมมอง หันกลับมาเฝ้าสังเกตมันด้วยสติและปัญญาที่ค่อยๆ พัฒนาขึ้น ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการฝึกที่จะมองความฟุ้งซ่าน ความคิดปรุงแต่ง หรือแม้แต่อารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น เป็นเพียงสภาวะธรรม หรือปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไปตามธรรมชาติของมัน
อือหือ
ไม่ใช่ตัวเราที่กำลังฟุ้งซ่าน ไม่ใช่ปัญหาของเราที่ต้องกำจัดทิ้ง แต่เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป เป็นอนัตตา คือไม่มีตัวตนแท้จริง การฝึกมองด้วยทัศนคติแบบนี้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน จะช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่นที่เรามีต่อความคิดและอารมณ์ต่างๆ ลงไปได้ทีละน้อยค่ะ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว เป้าหมายของการปฏิบัติธรรม ก็ไม่ใช่แค่การจัดการกับอาการของกิเลสที่ปรากฏออกมาภายนอก อย่างเช่นความฟุ้งซ่าน ความโกรธ หรือความอยากนะครับ
ค่ะ
แต่คือการถอนรากถอนโคน ความเห็นผิดที่เป็นต้นตอสำคัญ คือความเห็นผิดว่ามีตัวตนของเราอยู่จริง ๆ เมื่อรากฐานของความยึดมั่นนี้ถูกทำลายลง กิเลสทั้งหลายไม่ว่าจะหยาบหรือละเอียดแค่ไหน ก็เหมือนต้นไม้ที่ถูกขุดราก ย่อมไม่สามารถตั้งอยู่ได้อีกต่อไป
ถูกต้องที่สุดค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องอุทธัจจะในระดับลึกนี้ จึงเป็นเหมือนการเปิดหน้าต่างให้เราเห็นภาพรวมและความละเอียดประณีตของเส้นทางการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์นะคะ มันไม่ใช่เรื่องของการทำอะไรให้ดูพิเศษพิสดาร แต่คือการค่อยๆ พัฒนาสติและปัญญา เพื่อรู้เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง จนกระทั่งเข้าถึงความจริงสูงสุด และนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงของจิตใจค่ะ
ครับ ก็นับว่าเป็นการสนทนาที่พาเรา เอ่อดำดิ่งลงไปในความหมายของความฟุ้งซ่านได้ลึกซึ้งกว่าที่เคยคิดไว้มากทีเดียวเลยครับ จากที่เราอาจเคยมองว่าเป็นแค่สภาวะน่ารำคาญ หรือเป็นอุปสรรค
ค่ะ
กลายเป็นว่ามันคือตัวชี้วัดที่สำคัญ แล้วก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายบนเส้นทางสู่ความเข้าใจความจริงในระดับที่สูงขึ้นไป
ใช่ค่ะ มันเผยให้เห็นว่าแม้ในความสงบที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์ ก็ยังอาจจะมีคลื่นใต้น้ำที่ละเอียดอ่อนมากๆ ซ่อนอยู่ การเดินทางเพื่อทำความเข้าใจและพัฒนาจิตใจจึงเป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความเพียร ความอดทน แล้วก็ปัญญา จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางที่แท้จริงนะคะ
ก่อนจะจบการสนทนาในวันนี้ มีข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เราพิจารณากันครับ อยากจะชวนให้ลองนำไปใคร่ครวญกันดู
ค่ะ
เวลาที่เราสังเกตเห็นความฟุ้งซ่าน หรือความคิดใด ๆ ผุดขึ้นในใจครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ก็ตามนะครับ ลองพิจารณาดูเล่นๆสักนิดก็ได้ครับว่า ความคิดหรือสภาวะนั้นๆ เนี่ย แท้จริงแล้วมันมีเจ้าของที่เป็นตัวเป็นตน คอยควบคุมบังคับบัญชาอยู่หรือเปล่า
อืม
หรือมันเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไป ตามธรรมชาติของมันเอง
เป็นคำถามที่กระตุ้นให้เกิดการพิจารณาที่น่าสนใจมากเลยค่ะ และการหมั่นตั้งคำถามกับประสบการณ์ตรงของเราเองแบบเนี้ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการมองเห็นความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ก็เป็นได้นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการร่วมสนทนาที่เข้มข้น แล้วก็เปิดมุมมองอย่างยิ่งเลยครับ
ยินดีเสมอค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ